น้ำวาง
แห้งแล้วกา
แห้งแล้วลำปางเมื่อวานนี่บ่มีน้ำแล้ว เพราะว่ามันถอยลงมาบ้านเฮา ก็เลยขนาดวันเดียว ที่วันแรกน้ำบนนิวาสนะเต็มแต่วันนี้บ่มี หมดเลย
ผมวิเชียรฝากโรงเรียนด้วยเด้อ <laughs> เออ <laughs> มันรอดแล้วมันโดนไปละ <laughs>
ห่วงโรงเรียนหน่อย
บ้านไอ้บานสัมผัสอ่ะ บ้านอีน้องบานที่บ้านบางสำรานนะออกมาได้เลยปะ แล้วก็น้ำเลิกมาได้ประเดี๋ยวนี้ตีปุ่นอ่ะ แม่
ไปละ เดิน ไอ้บนเลยเดิน อ่ะสอยของไว้หรือเปล่า เฮียนี่จะได้ภาพส่งลุงเปี้ยใจเน่งด้วย
ตัวดีไปเอาป่ามึงเก็บล่อป่านีมตัวเพ่นะมึงฮือตะวัน
เดี๋ยวครูวิเชียรไปจะฮื้อเล่ามึงให้ <laughs> ปุ่นแก้ทางบ้านไอ้เสิร์ชว่าผลทางบ้านไอ้เสิร์ชปุ่นแก้มันเลิกน่ะ
บ้านไอ้เสิร์ชสุดหัวเลยครับ
โอ้
เพราะไอ้เสิร์ชนี่ต้องลอยคอข้ามละ
เฮือกับมันมีใจเนาะ
เนี่ยซื้อเป็นM100เป็นหน่อยจ้ะ